สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง SA Auto Review ช่องของเรานำเสนอการรีวิวรถยนต์และยานพาหนะทางทหารรุ่นใหม่ๆที่ทันสมัยที่สุดและวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับสุดยอดเครื่องบินรบแห่งอนาคต F-22 Raptor Fighter Jet รุ่น 2026 ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ความแข็งแกร่งของกองทัพสหรัฐอเมริกา และได้รับการอัปเกรดใหม่ทั้งในด้านเทคโนโลยี ความเร็วและขีดความสามารถที่เหนือกว่าเดิม F-22 Raptor เป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนที่ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ในสนามรบ โดยเดิมที่ถูกพัฒนาโดยบริษัท Lockheed Martin และ Boeing ร่วมกันและก้าวเข้าสู่การใช้งานจริงในกองทัพอากาศสหรัฐมาตั้งแต่ปี 2005 แต่เมื่อเข้าสู่ปี 2026 นี้เครื่องบินรุ่นล่าสุดได้รับการปรับปรุงหลายด้านเพื่อรองรับสภาพแวดล้อมการรบที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว หนึ่งในจุดเด่นของ F-22 Raptor 2026 คือระบบการพรางตัวที่ได้รับการอัปเดตให้มีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิม เทคโนโลยี stealth ทำให้สามารถหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากเรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างยอดเยี่ยม โครงสร้างตัวถังถูกปรับให้ดูดซับคลื่นเรดาร์ได้ดีกว่าและใช้วัสดุผสมแบบใหม่ที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงสูง นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงเคลือบผิวเพื่อลดการสะท้อนความร้อนจากเครื่องยนต์ทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยากแม้ใช้ระบบอินฟราเรดก็ตาม ด้านสมรรถนะ F-22 Raptor สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึงแมค 2.25 และยังสามารถรักษาความเร็วเหนือเสียงได้โดยไม่ต้องใช้ Afterburner หรือที่เรียกว่า Super Cruise ซึ่งช่วยประหยัดเชื้อเพลิงและลดการตรวจจับทางความร้อน รุ่น 2026 นี้ได้รับการปรับปรุงระบบขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Pratt & Whitney F119 รุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิม ให้กำลังแรงขับที่มากขึ้นและตอบสนองรวดเร็วในทุกสถานการณ์ การควบคุมการบินก็ถือเป็นจุดแข็ง เครื่องบินรุ่นนี้ติดตั้งระบบ Thrust Vectoring ที่สามารถบังคับทิศทางแรงขับได้อย่างอิสระ ทำให้สามารถพลิกหลบเลี่ยงการโจมตีและทำการรบระยะใกล้ได้อย่างยอดเยี่ยม นักบินจึงมีความได้เปรียบในสถานการณ์dogfight และยังคงควบคุมได้อย่างเสถียรแม้บินในมุมที่รุนแรงหรือความเร็วสูง ระบบอาวุธของ F-22 Raptor 2026 ได้รับการยกระดับเพื่อรองรับภัยคุกคามสมัยใหม่ อาวุธหลักประกอบด้วยปืน M61A2 Vulcan ขนาด 20 มิลลิเมตรสำหรับการโจมตีระยะใกล้และการป้องกันตัว พร้อมทั้งมีช่องบรรทุกอาวุธภายในลำตัวเพื่อรักษาความล่องหน สามารถติดตั้งขีปนาวุธ AIM-120 AMRAAM สำหรับโจมตีทางอากาศระยะกลาง และ AIM-9 Sidewinder สำหรับการรบในระยะประชิด นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระเบิดนำวิถี JDAM สำหรับภารกิจโจมตีภาคพื้นดินรุ่นใหม่ในปี 2026 ยังเพิ่มความสามารถในการใช้ขีปนาวุธที่มีระบบนำวิถีขั้นสูง ซึ่งสามารถเจาะระบบป้องกันทางอากาศชั้นสูงของฝ่ายตรงข้ามได้ ระบบอิเล็กทรอนิกส์และการสื่อสารของ F-22 Raptor 2026 ถือว่าล้ำยุคอย่างมากเครื่องบินติดตั้งเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ที่มีความสามารถในการตรวจจับระยะไกลแม่นยำ สามารถติดตามเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกันและทนต่อการรบกวนสัญญาณ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้รับการปรับปรุงให้สามารถป้องกันการแฮกกิ้งและการโจมตีทางไซเบอร์ อีกทั้งยังเชื่อมโยงข้อมูลกับเครื่องบินขับไล่ลำอื่นๆ และศูนย์บัญชาการได้แบบเรียลไทม์ผ่านระบบ Data Link ที่ทันสมัย ในด้านห้องนักบิน F-22 Raptor รุ่นล่าสุดออกแบบให้นักบินใช้งานได้สะดวกและทันสมัยมากขึ้น จอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ HUD และ Helmet Mount Display ทำให้นักบินสามารถมองเห็นข้อมูลสำคัญโดยไม่ต้องละสายตาจากเป้าหมาย ระบบปัญญาประดิษฐ์ถูกนำมาใช้ในการช่วยประมวลผลข้อมูลจำนวนมาก ทำให้นักบินตัดสินใจได้เร็วและแม่นยำขึ้น การผสมผสานระหว่างคนและ AI ทำให้เครื่องบินมีความสามารถสูงขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงในด้านความทนทานและการบำรุงรักษา โดยใช้เทคโนโลยี Smart Maintenance ที่สามารถตรวจสอบความผิดปกติของเครื่องได้อัตโนมัติและส่งสัญญาณไปยังฐานซ่อมบำรุง ทำให้การดูแลรักษามีประสิทธิภาพและลดเวลา downtime ซึ่งช่วยให้กองทัพสามารถคงกำลังรบได้ต่อเนื่อง F-22 Raptor 2026 ยังเน้นความปลอดภัยของนักบินระบบการดีดตัวได้รับการออกแบบใหม่ให้สามารถใช้งานได้แม้ในสภาวะการบินที่รุนแรงและความเร็วสูง ระบบควบคุมสภาพอากาศในห้องนักบินก็ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อให้นักบินสามารถทำงานได้นานขึ้นโดยไม่เหนื่อยล้าเกินไป หากพูดถึงบทบาทในสนามรบ F-22 Raptor 2026 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินขับไล่ล่องหนธรรมดา แต่ยังเป็นแกนหลักในการปฏิบัติการทางอากาศของกองทัพสหรัฐ สามารถเข้าทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศของฝ่ายตรงข้าม เปิดทางให้เครื่องบินรุ่นอื่นเข้าปฏิบัติการได้อย่างปลอดภัย ความสามารถในการตรวจจับและควบคุมสถานการณ์ทำให้มันเปรียบเสมือนดวงตาที่คอยมองเห็นทุกสิ่งในสนามรบ เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่างSu-57 ของรัสเซียหรือ J-20 ของจีน F-22 Raptor 2026 ยังคงมีความได้เปรียบในหลายด้าน โดยเฉพาะด้านเทคโนโลยีการพรางตัว ระบบเรดาร์และการเชื่อมโยงข้อมูลถึงแม้ว่าจะมีราคาที่สูงมากแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือความมั่นใจในความเหนือชั้นของกำลังอากาศ การพัฒนาเครื่องบินขับไล่แบบนี้ไม่เพียงแต่เป็นเรื่องขององค์การทหารเท่านั้น แต่ยังเป็นการแสดงศักยภาพทางเทคโนโลยีและความเป็นผู้นำในเวทีโลก ซึ่งสหรัฐอเมริกายังคงแสดงให้เห็นว่าพวกเขามีความมุ่งมั่นที่จะรักษาความเป็นผู้นำด้านอากาศยานรบขั้นสูง F-22 Raptor รุ่น 2026 จึงถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยี ความเร็วพลังการโจมตีและความสามารถในการเอาตัวรอดที่เหนือกว่า มันไม่เพียงเป็นเครื่องบินที่น่ากลัวสำหรับฝ่ายตรงข้าม แต่ยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการรักษาความมั่นคงของประเทศและพันธมิตร สรุปแล้ว F-22 Raptor Fighter Jet 2026 คือตัวแทนของอนาคตด้านการรบทางอากาศอย่างแท้จริง ด้วยการอัปเกรดที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็น stealth ระบบอาวุธการเชื่อมโยงข้อมูลหรือแม้กระทั่งระบบ AI ที่เข้ามาช่วยนักบินทำให้มันกลายเป็นสุดยอดเครื่องบินขับไล่ที่หลายประเทศทั่วโลกจับตามอง นี่คือการรีวิวแบบละเอียดจากช่อง SA Auto Review หากคุณชื่นชอบการรีวิวแนวนี้และอยากติดตามยานพาหนะทางทหาร รถยนต์หรือเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป